สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีในการดู description ในตัว YouTube กันค่ะทุกคน บางทีเนี่ยหลาย ๆ ช่องนะคะก็บอกให้เราเนี่ยไปดูที่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปดู description ตรงไหนนะคะ ข้อมูลอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยมาบอกกันค่ะทุกคน โดยพลอยนะคะก็จะยกตัวอย่างเป็นช่อง YouTube ของพลอยเองนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมจะไปดู description กันแล้วนะคะ เรามาดูกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะพลอยก็จะเข้าไปที่ช่อง YouTube ของพลอยนะคะ ทีนี้เนี่ยพลอยก็จะเลือกสักหนึ่งคลิปนะคะ ที่เราเข้าไปดูเนาะโดยปกติเราก็จะเข้าคลิปเข้าไปดูนะอะสมมตินะคะว่าเราเข้ามาในตัวคลิปวิดีโอแล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการดูตัว description นะคะผ่านมือถือค่ะทุกคนก็คือมันจะมีตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเขียนคำว่าเพิ่มเติมไว้ตัวเล็กๆนะเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยค่ะพอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ในตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลค่ะที่แต่ละช่องนะคะเขาก็จะใส่ไว้ในตัว description ของเขานะ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของคลิปค่ะ ทีนี้นะคะแบบอย่างช่องพลอยนะคะ ก็มักจะบอกว่าให้มากดลิงก์นะคะผ่านตัว description นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมากดลิงก์ตัวนี้นะคะแล้วก็เข้าไปได้เลย โดยอาจจะเปิดผ่าน Google ผ่าน Chrome ผ่าน Safari เนี่ยก็ได้แบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นวิธีการดู description นะคะในตัวช่อง YouTube ค่ะเพื่อนๆหรือว่าถ้าใครนะคะอยากไปดูในตัวคอมเมนต์เนี่ยเขาก็จะมีคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคนก็สามารถกดดูคอมเมนต์นะคะ กดแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เข้าไปเมนพูดคุยกันได้ในช่องความคิดเห็นนั่นเองนะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย